ดีครับท่านผู้ชม วันนี้ไปเที่ยว Cosford Air Show กันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่พินกับน้องเจ๊ก็จะพาเที่ยวอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปดูเครื่องบินโชว์กันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่งานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ารถติดนิดนึง เพราะว่าทุกคนก็จะมาดูงานกันที่นี่นะคะทุกคน คิวยาวเป็นกิโลเลยนะคะทุกคน แต่สุดท้ายเราก็มาถึงหน้างานจนได้นะคะ ก็จะมีพวกพี่ๆทหารนะคะ คอยบอกเราว่าจะให้เราไปจอดตรงไหนนะคะ ค่าเข้างานวันนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ เด็กไม่ต้องเสียนะคะ
The first one you can see is called the Chinook helicopter.
ตรงนี้ก็เป็นคนตรวจตั๋วนะคะทุกคน เราก็เอาตั๋วให้เขาดูแล้วเขาก็จะให้เราผ่านเข้าไปจอดรถเสร็จเรียบร้อยก็ไปหาจองที่นั่งกันเลยจ้า เรามีรถลากของเรามาด้วยนะคะทุกคน กางเต็นท์ด้วยนะคะ แต่ว่าก็แดดร้อนมากนะคะ วันนี้กางเต็นท์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
After we found our seats, we decided to look around the air show. ไปเดินชมภายในงานกันครับ This one is the American F five S. These are flown by the Swiss display team.
มาชมเครื่องบินรุ่นต่างๆกันนะคะทุกคน งานนี้แม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ต้องยกหน้าที่นี้ให้น้องเจคนะคะ
The next ones you will see are two Tornadoes. The bigger one is a bomber and the smaller one is an air-to-air fighter. These are three different variants of an older aircraft of the eighties and nineties called the Jaguar. There were lots of different types of police and ambulance helicopters from different parts of the R A F, which was interesting. More helicopters and more R A F equipment.
มีทั้งเครื่องบินทั้งรถบัสนะคะทุกคน ของโชว์เยอะมากๆเลยนะคะ ละลานตาไปหมดเลยนะคะ เครื่องบินโชว์จะโชว์เราตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเราก็เดินต่อไปนะคะ
Here is another Chinook that people can do tour around for absolutely nothing.
I also got to jump in this army truck, which was a good experience for me.
ตรงนี้จะอยู่นานนิดนึงนะคะทุกคนอยากจะสำรวจรถบรรทุกของทหารนะคะ แล้วก็สำรวจเสร็จแล้วก็มาลงทางนี้นะคะ ขึ้นอีกทางลงอีกทาง ก็ลงธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ทุกคนต้องมีกลิ้งกลิ้งด้วยนะคะ กลิ้งไว้ก่อนนะคะ สินค้าที่มาขายก็มีเยอะนะคะในงานมีเสื้อของทหารด้วยนะคะ มีร้านขายกับข้าวขายน้ำขายของที่ระลึกนะคะ ขายไอศครีม ขายขนมหวานด้วยนะคะ ของเล่นเด็กก็มีนะคะ ของเยอะมากนะคะ เดินทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูซุ้มของ Red Arrow กันบ้างนะคะ
Meet the Legends, the Red Arrows display team who are the premier pilots in the R A F. They signed my hat, which was pretty cool.
There we are. Get that. Sign this as well. Yes. There we are. Hello, hello. How you doing? Would you like me to sign your hat? There you go. That's your hat. Would you like one of these as well? No, you're good. You got an orange hat.
You can take one, Jake.
Would you like one of these?
Yes, please.
There you go. Would you like a photo here too?
Yes, please. Take picture.
Anywhere in particular? There you go.
เราอยู่ซุ้มนี้นานมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าจุดใครๆเขาก็อยากจะมาขอลายเซ็นนักบิน Red Arrow กันนะคะ ก็คิวยาวมากนะคะ
There you go.
คนนี้ชื่ออดัมคอลลินนะคะทุกคน เป็นผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยนี้นะคะ โชคดีเราได้ลายเซ็นด้วย นาวาอากาศตรีเจมส์เทอร์เนอร์ค่ะ นาวาอากาศโทเดวิดซิมมอนและเจ้าหน้าที่บริหาร นาวาอากาศโททอมแฮนฟอร์ดค่ะ นาวาอากาศโทแพทริก เคอร์ชอว์ และผู้บัญชาการหน่วยอดัม คอลลิน คลิปนี้เอาบรรยากาศในงานมาให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะคะ คลิปถัดไปก็ค่อยชมเครื่องบินโชว์กันเนาะ ก็คนเยอะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องบินอะไรก็เยอะมากๆ แดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ร่มก็ไม่มีนะคะทุกคน มีเต็นท์ของเราอันเล็กๆก็กันอะไรไม่ได้นะคะ เด็กๆร้อนมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็ร้อนมาก ตัวดำปี๋เลยค่ะ กลับมาบ้านงานนี้นะคะ แต่ก็ทุ่มเทนะคะ เพื่อทุกคนจะได้เห็นคลิปสวยๆของเราในโอกาสต่อไปนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks ก็ส่งมาได้นะครับ Thank you for watching. We have Super Thanks now. You can support Norro and me by sending Super Thanks or Super Sticker. Please don't forget to subscribe. Thank you.